สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะย่างเข้าสู่หน้าแล้งแบบนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะต้องมีการพิจารณากับเรื่องของปริมาณน้ำนะคะว่าจะมีเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนหรือเปล่าทางการอุปโภคบริโภคแล้วก็เอาไว้ใช้ในการเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิบัติการฝนหลวงค่ะก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะช่วยเหลือดูแลความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในช่วงที่เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจะมีแผนการอย่างไรเพื่อรับมือกับภัยแล้งและก็ที่สำคัญจริงๆแล้วปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะในเรื่องของภัยแล้งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอย่างในช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่ผ่านมากับ PM 2.5 กรมฝนหลวงและการบินเกษตรและเจ้าหน้าที่ทุกคนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งค่ะในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนกับเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ด้วยก็จะเห็นได้ว่าภารกิจเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะแต่วันนี้เราขอเน้นหนักไปที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมการรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งของปี 2566 นะคะพูดคุยกันกับท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมค่ะรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรรักษาราชการแทนอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้ช่วงนี้ทางกรมเองก็คงจะต้องทำงานอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คงจะหนักกันมาตั้งแต่ช่วงของฝุ่น PM 2.5 แล้วนะคะทีนี้วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้นะคะเท่าที่ท่านได้มีการประเมินของทางกรมเองหรือว่าประสานไปยังข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆปีนี้คาดการณ์ว่าภัยแล้งจะหนักหน่วงหนักหนาแค่ไหนคะ
คือในปีนี้นะครับ จากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝนปีที่แล้วก็ดีนะครับฝนปีที่แล้วก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย ก็ โดยเฉพาะพื้นที่ดอนนะฮะก็จะประสบปัญหามากหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ในพื้นที่ลุ่มนะครับ ก็จะมีปัญหาน้อยหน่อยเพราะว่าปีที่แล้วฝนดีนะครับปีที่แล้วฝนดี
ค่ะ
น้ำในเขื่อนในอ่างของกรมชลประทานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเกือบหมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในส่วนของพื้นที่ ที่ไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานนะครับก็อาจจะมีปัญหาภัยแล้งพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมเองก็ได้ สั่งการให้ผู้ปฏิบัตินะครับผู้อำนวยการกองปฏิบัติการเนี่ยก็ไปดูและเฝ้าระวังพื้นที่ดอนกับพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานซึ่งเป็นพื้นที่ทำนานะครับก็คิดว่าปีนี้ภัยแล้งก็ในช่วงปลายปีเนี่ยกลางปีต้นไปก็น่าจะ พอสมควรนะครับ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามเป็นความรู้นะคะว่าปกติเวลาปฏิบัติการของทางฝนหลวงของทางกรมเนี่ยเราประเมินหรือว่าเราประเมินเรื่องของข้อมูลยังไงบ้างว่าเราควรจะต้องไปบินตรงจุดนั้นจุดนี้
คือจริงๆการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับเราก็มี พี่น้องเกษตรกรนะครับ อาสาฝนหลวงก็ให้ข้อมูลมาว่าตรงไหนที่แล้งตรงไหนที่ต้องการนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เราบูรณาการด้วยกันด้วยนะครับเกษตรอำเภอ
ค่ะ
เกษตรจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ประสานกันก็นั่นก็คือฐานข้อมูลที่เรามาพิจารณานะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราลงพื้นที่นะครับเพื่อไปดูความเหมาะสมด้วยว่า
อื ม ค่ะ
ในพื้นที่ที่เขาร้องขอมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องพืชเรื่องผลผลิตทางการเกษตรไหมนะครับถ้าหากว่า มีพื้นที่ที่กำลังพืชผลทางการเกษตรกำลังจะออกดอกหรือกำลังจะเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยเราก็ต้องแจ้งทาง ผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
หรือแจ้งกับ หน่วยงานที่เราบูรณาการด้วยกันว่าเขาต้องการ อีกไหมต้องการอย่างไร
อืม
ต้องรับรู้ข้อมูลนี้ด้วยเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาสองด้านนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราทำไปแล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนก็เราก็ไม่ควรทำนะครับ
อืม
นี่เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ต้องพร้อมนะครับนอกจากเรื่องข้อมูล พืชผลทางการเกษตรแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปดูข้อมูลของความชื้นของอากาศทิศทางลม
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นปัจจัยเป็นข้อมูลที่เราต้องรับรู้ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืมเมื่อกี้ท่านพูดคำหนึ่งว่าอาสาฝนหลวง
ครับ
ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งคนที่มีจิตอาสานะครับมาเราก็รับสมัครจิตอาสาแล้วก็มาฝึกอบรมจิตอาสาที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆเพื่อจะเอามาเป็น
ค่ะ อืม
คนที่ช่วยประสานงานด้านข้อมูลพื้นที่แล้วก็ อาสาคนหลวงจะอยู่ในพื้นที่ที่เราไปทำฝนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ จะเอาข้อมูล จากอาสาฝนหลวงเหล่านี้มาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแล้งมากแล้งน้อยกระทบพื้นที่เกษตรไม่กระทบ แล้วก็มีปริมาณแล้งตำบลไหนอำเภอไหนนะครับจุดที่มันจะลงลึกลงไปว่าทำผลแล้วเนี่ยให้มันโดนตรงเป้าอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม ค่ะ
ครับตอนนี้อาสาฝนหลวงช่วยเราได้มากครับช่วยเราได้เยอะผมเองก็ตั้งเป้าว่าจะเพิ่ม
ค่ะ
อาสาฝนหลวงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตอนนี้เรามีประมาณสัก 4,000 กว่าคน
คือเป็นภาคประชาชนอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นภาคประชาชนที่มีจิตอาสาครับเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็มีการฝึกอบรม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในการให้เขาไปดูข้อมูล ให้เขาไปได้รับทราบว่ากระบวนการทำฝนนี้เป็นยังไง และก็เป
อืม
็นส่วนที่ช่วยประชาสัมพันธ์ฝนหลวงด้วยนะครับ
อืม
พี่น้องประชาชนในระดับรากหญ้าจะได้เข้าถึงฝนหลวงอย่างถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะ จะได้เข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าการปฏิบัติการเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนกระบวนการหรือปัจจัยสำคัญอะไรบ้างสำเร็จไม่สำเร็จอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ครับ สำเร็จไม่สำเร็จเดือดร้อนไม่เดือดร้อนนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
นะคะทีนี้ค่ะท่านรองค่ะ เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้แล้วเนี่ยนะคะซึ่งก็อาจจะมีช่วงที่น่ากังวลอยู่
ครับ
แล้วทีนี้ทางกรมเองเนี่ยได้มีแผนรับมือกับสถานการณ์ในปีนี้ยังไงบ้างคะ
กรมฝนหลวงก็มีแผนประจำปีอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับในปีนี้นะตั้งแต่วันที่1ที่เราคิกออฟการทำฝนหลวงที่ เมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นในเดือน มีนาเนี่ยเราจะตั้งหน่วยปฏิบัติการขึ้นมา6หน่วย6จุดนะครับ
อืม
ก็มีทั้งที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มีทั้งพิษณุโลกแพร่นครสวรรค์
ค่ะ
อุดรธานีและจันทบุรีนะครับนี่คือในเดือนของเดือนมีนานะครับแต่ในเดือนเมษาเนี่ยผมก็สั่งการให้เพิ่มขึ้นมาอีก9หน่วยนะครับก็จะเพิ่มที่นครราชสีมานะครับกาญจนบุรีลพบุรีเพิ่มมาเป็น9หน่วยนะครับแล้วก็ที่หัวหินด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ
ในส่วนของตลาดเพืราะงั้นมันจะครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ
ม ค่ะ
ผมคิดว่าสถานการณ์ที่การโอกาสในการทำฝนเนี่ยในเดือนปลายเดือน มีนาจน เป็นต้นไปเมษาโอกาสที่จะให้เกิดการทำฝนมากขึ้นก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าปัจจัยการทำฝนเรื่องอากาศเริ่มลงก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเขาคิดว่าในแผนทั้งหมดที่เราวางไว้ทั้งหมดเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับ
ตอนนี้ทางกรมมีเครื่องบินเพื่อปฏิบัติการทำฝนหลวงทั้งหมดกี่ลำคะ
ตอนปีนี้เราที่พร้อมที่บินได้ใน30 ลำ
อืมค่ะ
เครื่องบินทำฝนนะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์อีก8ลำนะครับ
ค่ะสักก็คือตีเป็นเลขกลมๆก็คือประมาณสัก30ลำ
30 ลำไม่คือเฉพาะเครื่องบินทำฝน
ค่ะ
นะครับ30 ลำตัวเลขกลมๆ30
30ลำ
ลำแต่ว่าเครื่องบินที่ช่วยในการทำฝนสนับสนุน
ค่ะ
บินสำรวจบินอะไรก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์อีก8ลำ
อ๋อค่ะแล้วปริมาณที่เรามีเนี่ยอย่างเมื่อกี้ท่านพูดถึงได้มีการจัดตั้งทั้งหมด9หน่วยด้วยกันใช่ไหมคะ
นะครับ 9 หน่วยในเฉพาะในเดือนเมษา
เมษา
มีนา6 เมษาเพิ่มอีก3ก็เป็น9และเดือนต่อไปถ้ามีความจำเป็นเราก็เพิ่มได้ครับ
ค่ะ แล้วในปฏิบัติการในการบินทั้งหมดประมาณ30ลำเนี่ยมันเพียงพอหรือมีการจัดระเบียบยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับสมมุติว่าผมจัดที่จันทบุรี
ค่ะ
หน่วยหนึ่ง
ค่ะ
ที่แพร่เนี่ยแต่ว่าสมมุติว่าในเดือนหน้าเนี่ยที่แพร่อาจจะเรียบร้อยแล้วเราอาจจะย้ายแพร่เนี่ยไป
อ่า
ไปที่ต้องการนะก็คือไปตั้งเหมือน
อ๋อ
แต่เราเตรียมชุดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องวัตถุดิบเรื่อง
ค่ะ
อุปกรณ์ยกเว้นเครื่องบินเนี่ยเรายกย้ายได้เพราะมันไม่แต่อย่างอื่นเราก็เตรียมไว้พร้อมเพราะหน่วยที่เราจัดตั้งก็เป็นหน่วยที่เคยทำงานมาเกือบทุกปีแหละทุกปีนะเราก็จะตั้งหน่วยอย่างนี้ประมาณสัก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
16 หน่วยบางปีก็อาจจะถึง 18-19 หน่วยนะครับ
ค่ะค่ะ
18-19 หน่วยที่เราไปเป็นคล้ายๆว่าไปเป็นจุดที่ระดมการทำ
อืมค่ะเวลาขึ้นบินทีหนึ่งเนี่ยในแต่ละพื้นที่ขึ้นกี่ลำคะ
สองลำนะอย่างน้อยต้องสองลำ
อืม
เวลาทำฝนเนี่ยต้อง
ค่ะ
บนล่างบินบนบินล่าง
เหรอคะ
คู่กันไปครับ
งั้นต้องให้ท่านอธิบายแล้วล่ะค่ะในหลักการของการทำฝนหลวงเนี่ยนะคะว่าเวลาที่เครื่องบินออกปฏิบัติการเนี่ยเขาจะต้องพิจารณาในเรื่องอะไรบ้างแล้วปัจจัยที่จะมีผลต่อความสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันคือยังไง
คือจริงๆเนี่ยเราก็มีหน่วยเรดาร์ที่ตรวจอากาศอยู่ทุกวันนะ
ค่ะ
แล้วก็เช้าขึ้นมาเราก็ต้องตรวจอากาศโดยการใช้บอลลูนตรวจอากาศณวันนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอเรา รู้สภาพอากาศไม่ว่าหนึ่งความชื้น ความชื้นที่พัดผ่านหรือความชื้นแล้วลมนะครับ
อืมค่ะ
ลมไปทิศทางไหนสมมติเราจะทำ ที่ทาง ทิศใต้ถ้าเกิดลมมันอยู่มาจากทางทิศเหนือไอ้นี้ก็ถือว่าโอกาสที่จะเกิดฝนต้องทำที่ตะวันออกลมมาจากทิศตะวันออกเราก็ต้องไปเริ่มต้นจากทิศตะวันออกเพื่อให้มัน
ค่ะ
กำหนดเป้าหมายที่ถูกต้องนะ
อื
อะไรประมาณนี้นะครับ
ม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกองปฏิบัติการฝนหลวงเราเนี่ยก็จะมีนักวิทย์ จะมีนักพยากรณ์อากาศที่แม่นยำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำฝนถ้าปัจจัยความชื้นมันได้ทิศทางลมมันได้เนี่ยก็ผมว่า 100% 60 ถ้า 60% ความชื้นได้เนี่ย 100% ที่ตกแน่แล้วก็สู่เป้าหมายแน่นะครับ
อืม ค่ะแต่เวลาเราจะตัดสินใจว่าจะขึ้นบินตรงจุดไหนยังไงเนี่ยอันนี้ต้องประเมินจากสภาพอากาศก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ประเมินจากความสำเร็จก่อนว่าจะสำเร็จไหม
ครับ
แล้วค่อยขึ้นบิน
คือจริงๆแล้วเนี่ย นั่นคือทฤษฎีโอกาสและวิธีปฏิบัติแต่ว่าในความคิดผมที่ผมได้ประชุมหารือกันและสั่งการไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้เนี่ยผมว่าการทำฝนแบบเต็มอิ่มนะครับผมมองว่าการเกิดเมฆ อาจจะไม่ตกเป็นฝนการเกิดเมฆก็สร้างความ ชุ่มชื้น
อื
สร้างความร่มรื่น
ม อื
ให้กับพื้นที่ได้นะครับ
ม ค่ะ
ผมมองว่าการก่อเมฆเนี่ยก็สามารถทำให้แสงแดดที่มันจ้าที่มันร้อนเนี่ยมันลดลงได้นะครับ
ค่ะ
ผมเคยอ่าน หนังสือเกี่ยวกับฝนหลวงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็บอกว่าการก่อเมฆก็เกิดประโยชน์กับฝนหลวงแล้วกับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
การที่เกิด เมฆแล้วบังแสงแดดได้
อันนี้ก็
พื้นที่มันจะร่ม
คือช่วยแล้ว
ครับมันก็เป็นผลประโยชน์ของการทำฝนแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมานั่งคิดว่าในยุคที่ผมเป็นผู้นำเนี่ยผมคิดว่า จะยังไงก็ผมก็ต้องขึ้นบินให้มากที่สุด
อืม
เพื่อจะได้ก่อเมฆถึงจะได้โจมตีไม่โจมตีก็มันก็เกิดความชุ่มชื้นความร่มเย็นขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะตกไม่ตกก็อันนั้นก็เป็นโอกาสที่พัฒนาขึ้นในเวลานั้นนะครับ
อืม
ผมก็เลยให้นโยบายไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะเมื่อกี้ท่านใช้คำว่าปฏิบัติการแบบเต็มอิ่ม
ใช่ครับ
ท่านขยายความได้ไหมคะว่าคำนี้หมายความว่ายังไง
คือการปฏิบัติการแบบเต็มอิ่มเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นการทำฝนเนี่ยสมมติว่า ในพื้นที่ เชียงราย
ค่ะ
พะเยา
ค่ะ
เชียงใหม่สมมติว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เป็นหน่วยปฏิบัติการของเชียงใหม่หรือของจังหวัดตากเฝ้าระวังอยู่
อืม
อาจจะมีเครื่องบินสัก2 ลำอะไรเงี้ยก็ไปบินขึ้นบินแล้วก็ปฏิบัติการซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นส่วนน้อย เพราะว่า ภาวะทางอากาศภาวะทางความชื้นสภาพอากาศนั้นเนี่ยกว่าเราจะได้สภาวะอากาศมันไม่ได้ตลอดเวลาทั้งวันนะ
อืม
สมมุติบ่าย 3 โมงเราตั้งเราขึ้นบินเราเช็คอากาศในเช้าบ่าย 3 โมงนี้เราพยากรณ์ได้ว่าทำได้แน่และในช่วงนั้นนะถ้าผมทำสัก10 ชุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชุดละ2 ลำถ้า10 ชุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ลองคิดดูมันจะได้2 ลำมันได้แค่นี้ถ้า10 ลำเฮ้ย10 ชุดเนี่ยมันได้เท่าไหร่
มันก็ต้องอืม
10 ชุดอาจจะใช้เครื่องบินสัก20 ลำอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้า5 ชุดใช้เครื่องบิน10 ลำอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเกิดเป็นเมตรมากขึ้น
อื
แทนที่จะตกอยู่ที่นคร
ม
พะเยาอาจจะไปตกทั่วกว้างมากขึ้น
อื
และปริมาณก็จะเพิ่มขึ้น
ม อืม
นี่คือลักษณะเต็มอิ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเครื่องบินเนี่ยสมมติว่าเครื่องบินประจำพิโลกเราก็ บินไปได้เพราะว่าแผนเราถือว่าเช้านี้เราตรวจอากาศแล้วเราก็สั่งการให้บินไป
อืม
เสริมได้นะอะไรประมาณนี้คือลักษณะเต็มอิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำสมมุติมันไม่ตก แต่มันก่อเมฆเยอะความชุ่มชื้นความร่มก็เกิดขึ้นเต็มอิ่มเช่นเดียวกัน
อ๋อก็ถือว่าได้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน
นี่ความคิดผมเป็นไง ใช่ครับ
นะคะ แล้วอย่าง การจะทำให้ฝนมาก มากยิ่งขึ้นเนี่ยมากกว่าที่เราประเมินเอาไว้เนี่ยมันมีวิธีการไหมคะทำให้ฝนตกหนักๆเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าผมก็คิดว่าต้องทำแบบเต็มอิ่ม
อื
นะครับเพราะ
ม
ถ้าเราทำจำนวนน้อยมันก็ก่อเมฆได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
แต่ถ้าเราก่อเยอะๆก็ก่อเมฆได้เยอะ
ค่ะ
มันก็เป็นเม็ดมากขึ้น
ค่ะ
มากขึ้นเวลาตกโจมตีเทียมก็ตกได้เยอะและตกได้นานด้วย
อืม
นะฮะ
แล้วอย่างหลักการที่ท่านว่าเนี่ย
จะทดลองใช้ปีนี้
มัน อ๋อ
จะทดลองใช้ปีนี้จะลองปีนี้เพิ่งคุยกัน
อ่า แล้งนี้น่าจะลองได้ลองใช้เลยใช่ไหมคะ
ได้ลองใช้ฮะ
ท่านคะอย่างกรณีของหน้าแล้งซึ่งสภาพอากาศมันก็แบบความชื้นมันก็น้อยเนี่ย
ครับ
มันมีผลต่อความสำเร็จในการทำฝนไหมคะ
ก็มีครับมันมีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะในหน้าแล้งเนี่ยในหน้าแล้งเนี่ยหลักการก็คือ การก่อเมฆเนี่ย อากาศมันจะเมฆมันจะลอยจากข้างบนไปข้างล่างสู่ข้างบนใช่ไหมฮะ เพราะงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เมฆมันลอยขึ้นแล้วอากาศยกตัวขึ้นเมฆยกตัวขึ้นถึงระดับ
อืม
5,000 ถึง 10,000 โอกาสจะเกิดฝนมากที่มากอันตัวนี้มากเลย
อืม
ถ้าว่าความชื้นมันได้นะฮะ
ค่ะ
ก่อเมฆยิ่งสูงขึ้นความชื้นก็ได้ก็เราสามารถก่อเมฆใต้ดินมากๆแล้วก็เลี้ยงให้อ้วนแล้วก็โจมตีตามสูตร
ตามหลักการเนี่ยนะคะ
ตามหลักของสูตรครับ
ค่ะ ค่ะ
สูตรของฝนหลวง
เวลาประเมินว่าเราจะไปขึ้นบินตรงจุดไหนหรือขึ้นได้ไม่ได้เนี่ยเราประเมินกันล่วงหน้าขนาดไหนคะ
ก็เช้าขึ้นมาเราต้องวัดอากาศ แต่จริงๆเนี่ยทั้งเรดาร์ทั้งคนตรวจอากาศตรวจกันทั้ง24ชั่วโมงอยู่แล้วก็มีการเข้าเวรอยู่แล้วนะครับ
อืม อื ม ค่ะ
เช้าขึ้นมาประมาณตั้ง 8-9 โมงผลตรวจอากาศต้องมาแล้วนะครับผมก็ได้รับรายงานทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วผอ.กองปฏิบัติการก็จะสั่งให้ขึ้นบินตอนกี่โมงกี่โมงก็ประเมินกัน
ค่ะ
ส่วนมากก็จะประมาณสักตอนเย็นนะตอนเย็นสักบ่าย
ค่ะ
3 โมงบ่าย 4 โมงประมาณนี้
เพื่อ
แล้วก็ทำถึงนู่นนะ5
อืม
โมง 6 โมง แต่โดยหลักของเราแต่โดยหลักจริงๆถ้ามืดค่ำเนี่ยทำไม่ได้ฮะ
อืม
ครับเราก็ต้องฉกฉวย ตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไป
อ๋อต้องเป็นช่วงบ่ายๆด้วยเหรอคะ
ช่วงบ่ายไม่ทำได้ดีมาก ที่สุดนะ
เวลาบินครั้งหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ประมาณสัก3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อื
ครับ
มค่ะ นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่สามารถจะวางแผนได้ว่าอีก5วันข้างหน้าหรือ3วันข้างหน้าเราจะไปบินตรงจุดนั้นจุดนี้บอกชาวบ้านไว้ล่วงหน้าบอกแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้นะแต่ว่าเพียงแต่เราไม่ระบุที่ชัดเจนนะครับเราก็โดยอาจจะเป็นอาสาฝนหลวงหรือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ว่า ในอาทิตย์นี้เราจะไปตั้งตรงนี้เราอาจจะขึ้นบินได้วันนั้นหรือไม่วันนั้นเดี๋ยวรายละเอียดในแต่ช่วงวันเราก็จะแจ้งเข้าไป
อืมเพราะอย่างชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจทั้งในกระบวนการด้วยว่าเอ๊ะทำไมขอไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
ทำไมไม่มาบินให้สักทีหรือว่าฝนไม่เห็นตกสักที
ก็เนี่ยที่ผมต้องสร้างอาสาฝนหลวงให้มันมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อเขาจะได้เข้าใจในบริบทที่เป็นจริงมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะเขาลงพื้นที่หรือเขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาไปช่วยงานกรมยังไงบ้างในแง่ของการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะ
ก็เขาได้ไปบอกว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยฝนหลวงเนี่ย มาตรวจสอบพื้นที่แล้วมาดูพื้นที่แล้วแล้วก็วันนั้นเขาจะมาวันนี้เขาจะออกวันนี้ก็
อืม
จะบินอะไรเงี้ย
อื
แล้วเขาก็เราก็สามารถเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยก็สามารถโทรศัพท์ถามเขาได้
ม ค่ะ
ว่าวันนี้เป็นไงบ้างเมื่อวานฝนตกทำแล้วตกไหมตกเท่าไหร่ตกตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผลที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ความแห้งแล้งคือเราสามารถถามข้อมูลได้ทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นอาสาฝนหลวงนี่ประโยชน์มากครับ
ค่ะเพราะเขาเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
เป็นคนในพื้นที่ครับ
เขาก็จะรู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีทีเดียวทีนี้ในภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้เฉพาะแต่ในช่วงของภัยแล้งเท่านั้นนะคะช่วงเดือนที่ผ่านมา PM 2.5 ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงแล้วเราถ้าได้ติดตามข่าวก็จะพบว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญมากในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่จะทำฝนทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงไปบ้างภารกิจที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะความพอใจ
ก็ถือว่าในช่วงวัน ช่วงปลายเดือน กุมภาต้นเดือน
ค่ะ
มีนานะครับวันที่3เป็นต้นมาเนี่ย3ถึง6ถึง7ช่วงนั้นนะ
ค่ะ
เราขึ้นบินที่ชลบุรีที่ฝั่งตะวันออกแล้วที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นบินครั้งนั้นเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่า เราทำได้ดีนะครับทำได้ดีแล้วเกิดประโยชน์ทำให้กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะช่วงนั้นนะ
อืม
ฝุ่นลดลงเกือบ 100% นะครับ
ลดลง ใช่ค่ะ
การแล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วย
อืม
เชียงใหม่ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แพร่ตรงนั้นเราก็ช่วยได้ 100% เหมือนกันนะครับผมก็ ติดตามอยู่ตลอดเวลา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศความชื้นดีมากนะครับ
ค่ะ
ทิศทางลมอะไรดีหมดนะครับ ตอนนั้นผมหวังแค่ว่าได้ก่อเมฆแล้วได้ดูดซับเอาฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศนะ PM เนี่ยเข้าไปอยู่ในเมฆก็ถือว่าสำเร็จแล้วแต่วันนั้นก็ทำไปก็ฝนตกตามเป้าหมายด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ทำแล้วเราก็มีความสุขนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นช่วงนี้ผมเนี่ยมองดูฟ้านี่ ก็หนักใจเข้าใจแล้วก็สงสารพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
แต่ว่าฝนหลวงเนี่ย เฝ้าเกาะติดทุกเวลาเลยนะครับ
ค่ะ
เฝ้าเกาะติดทุกเวลาเลยแล้วก็รู้สภาพอากาศรู้ว่าตรงไหนแดงตรงไหนเหลืองตรงไหนฟ้าเนี่ยรู้หมดรู้ตลอดนะแต่ว่าด้วยอากาศที่มันมีข้อจำกัดที่นำเรียนเบื้องต้นว่า
อืมค่ะ อืม
อากาศมันไม่ลอยตัวอากาศมันนิ่งนะครับอากาศนิ่งมากเราขึ้นก็ขึ้นไม่ได้แต่ผมก็สั่งให้ทีมงานขึ้นบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
จะก่อเมฆได้ไม่ได้อย่างน้อยเนี่ย
ม
เราเป็น ผู้รับผิดชอบ
ค่ะ
เป็นมีหน้าที่เราเป็นผู้มีหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำงาน
อื
แต่ทำงานแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจว่ากรมหลวงไม่ได้
ม นิ่งนอนใจ
นิ่งเฉยไม่เอาใจแล้วก็เฝ้าดูแลเฝ้าเป็นห่วงเป็นใยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็บินเกือบทุกวันครับแต่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
ก็แต่ก่อเมฆก็พอได้แต่เมฆมันอาจจะ มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็นี่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
อื ม ค่ะ
ว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ คิดอยู่แล้วผมบอกลูกน้องเลยบอกว่าเฮ้ยเรา ทุกวันนี้เราก็กินเงินเดือนนะเรามานั่งกินเงินเดือนแล้วนั่งเฉยๆโดยไม่รู้อีหน่วยไม่ได้นะเราต้องบินเราต้องเฝ้าระวังแล้วเราต้องเกาะติดเราต้องเต็มที่กับมัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ผลมันจะได้ไม่ได้เนี่ย ไอ้นี้มันอยู่ที่ปัจจัยที่
อา
ก็คงจะรู้กันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะนักวิชาการเขารู้อยู่แล้วว่าปัจจัยทำให้เกิดผลเนี่ยมันก็
ค่ะ
ต้องสมดุลกันหมด
ค่ะ
ทุกปัจจัยนะ
แต่อย่างน้อยนี่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อยู่เฉยเลยนะคะขึ้นบินตลอดอย่างทุกวันนี้ก็ยังบินอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่อยู่เฉยครับไม่อยู่เฉยครับผม ครับวันนี้ก็ขึ้นบินฮะครับผมก็
อ๋อค่ะ
กำกับติดตามตลอดเวลานะเพราะผมก็กังวล
ค่ะ
ผมมาเป็นรักษาการที่บินนี้ผมก็กังวลว่า ผมต้องทำหน้าที่นี้ให้มันดีที่สุดนะครับต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่า
อืม
สำนึกใน ใน บุญคุณของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าช่วงต้นเดือนอย่างที่ท่านบอกที่มีฝนเกิดขึ้นเนี่ยคนก็ชมกันเยอะมากเลยว่าเนี่ยเป็นปฏิบัติการฝนหลวงที่มาช่วยเหลือประชาชน
ครับมันนั่นนะ คือก็ภาวนาตั้งแต่เช้าทุกวันนะว่าวันนี้ขอให้อากาศเข้าทางเรานะความชื้นเข้าทางเราก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องอยู่แล้วถ้าเข้าทางรับรองว่าได้ผลแน่นอนผมมั่นใจนะ
ค่ะ แล้วอย่างปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหา PM 2.5 นี้จะขึ้นบินไปจนถึงเมื่อไหร่คะเท่าที่ประเมินสภาพอากาศ
คือผมมองว่าในเดือนนี้นะในเดือนนี้อาจจะหนักนิดหนึ่งแต่ว่าเดือนเมษายนก็น่าจะดีขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่พฤติกรรมการเผาป่าด้วย
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ๆมันไม่ได้เกิดมาโดยไม่มีเหตุผลหรอกมันก็มีเหตุผลและมีต้นเหตุแต่ตรงนั้นมันเป็นปัจจัยที่เราแค่ขอความร่วมมือได้แต่เราไปบังคับอะไรไม่ได้โดยเฉพาะการ
ค่ะ
ที่มันพัดมาจากเพื่อนบ้านต่างประเทศเนี่ยนะ ก็เยอะเราก็เฝ้าระวังเราก็เห็นอยู่ทางเรดาร์ตลอด
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ทำในหน้าที่ที่เราต้องทำ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำเต็มที่
ค่ะ
นะผมมุ่งหวัง ให้ทุกคนเจ้าที่ทำเต็มที่ทุกคนครับ
อืม
นักปฏิบัติการทำเต็มที่ทุกคนแต่ด้วยปัจจัยเงื่อนไขที่
ค่ะ
ได้กราบเรียนไปนะครับ
มันมีปัจจัยภายนอกหลายอย่างนะคะที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่เรามีหน้าที่เราต้องปฏิบัติการเราต้องทำ
อืมค่ะเรียนถามท่านอย่างนี้ค่ะว่าอย่างตั้งแต่เนี่ยจนถึงไปในอนาคตเนี่ยสภาพอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย
นะครับ ใช่ครับ
สภาพอากาศของโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปมันจะมีผลต่อการทำฝนหลวงแค่ไหนยังไงหรือแม้แต่ทางกรมฝนหลวงเองได้มีมาตรการในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศยังไงมาเพราะว่ากรมฝนหลวงก็ต้องอาศัยสภาพภูมิอากาศในการที่จะปฏิบัติการเหมือนกัน
คือสภาพอากาศเนี่ยตั้งแต่ปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปโดยไม่มีใครจะรู้ได้นะครับสิ่งที่กรมฝนหลวงก็ต้องคิดแล้วก็พัฒนาต่อยอดเนี่ยก็ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยนะครับการวิจัยเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาเครื่องไม้เครื่องมือมาทดแทนเครื่องบิน หาเครื่องไม้เครื่องมือ มาแทนการตรวจสภาพอากาศ
อืม
แทนที่ว่าเราจะใช้บอลลูนยิงขึ้นไปต่อไปอาจจะใช้โดรนบินขึ้นไปเพื่อตรวจอากาศ
อันนี้เป็นแผนการในอนาคตใช่ไหมคะ
แผนการในอนาคตที่ผมได้ประชุมหารือแล้วได้สั่งการไปด้วยว่าเราต้องไปพัฒนาอย่างโดรนเนี่ยฮะ
ค่ะ
อย่างบอลลูนเนี่ยเราปล่อยขึ้นไปหนึ่งลูก มูลค่า
ต่อครั้งอย่างนี้เหรอคะ
20,000 ต่อครั้ง แล้วก็จบไปเลยแต่ว่าได้ข้อมูลมาแต่ถ้าเป็นโดรนเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราขึ้นไปแล้วมันลงมาเอาข้อมูลมาให้เราแล้วโดรนก็ใช้ได้เป็น 10 20 ปี
บอลลูนนี่ค่ะ ค่ะ อ่า ใช้ต่ออ๋อถ้าบอลลูนคือไปเลยเหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้โดรนมันพัฒนายังไม่ถึงความสูงที่เราต้องการแค่นั้นเองฮะ
อืม
ตอนนี้ผมก็พยายามเช็คพยายามหาข้อมูลพยายาม
ค่ะ
ทำทุกอย่างให้กองวิจัยเข้าไปดูนะครับตัวนี้เราจะได้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งมันก็จะได้ข้อมูลที่แม่นยำ real time ใช่ไหมฮะเพราะว่าบอลลูนเราจะปล่อยเช้าบอลลูน
ค่ะ อืม
แต่ถ้านี้เราขึ้นได้หลายเที่ยวนะครับ
เวลาปล่อยอย่างตอนนี้ทุกวันนี้ใช้บอลลูนปล่อยบอลลูนไปวัดอะไรบ้างคะ
บอลลูน วัดทุกอย่างเลยความชื้นวัดความชื้นแรงลมทุกอย่างวัดทุกอย่างเลยที่อากาศ
ค่ะ อ๋อ
มันจะมีค่าที่ให้วัดอยู่พอสมผลผมจำไม่หมดหรอก
ค่ะ เออแต่ว่าคือปล่อยไปแล้วก็คือปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยครับแต่ว่า
ไม่สามารถเอากลับมาใช้ซ้ำได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
บอลลูนก็ไม่สามารถใช้กับได้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเราก็พัฒนานี่คือส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าพัฒนาเรื่องการตรวจอากาศเรื่องเรดาร์ก็พัฒนา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเครื่องบินและคนขับนะครับ
อืม
แล้วโดยเฉพาะการทำให้ตัวเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ค่ะ
เพราะงั้นเราต้องคิดพัฒนาเทคโนโลยีให้เกิดการพัฒนาในการทำฝนต่อไปฮะ
อืมค่ะ แล้วภารกิจของทางกรมฝนหลวงเนี่ยเราได้มีการร่วมมือบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับก็เราได้บูรณาการเกือบทุกหน่วยงานนะในกระทรวงเกษตรนะครับท่านว่าการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัยเนี่ยก็เน้นย้ำทุกครั้งที่ประชุมกันก็บอกว่าต้องบูรณาการโดยเฉพาะฝนหลวงเนี่ยต้องบูรณาการกับกรมชลนะครับ
ค่ะ
ต้องบูรณาการกับเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอต้องบูรณาการกับกองทัพอากาศนะครับต้องบูรณาการกับหลายหน่วยงานครับที่เกี่ยวข้องกรมอุตุเนี่ยฮะหลายหน่วยงานที่ต้องบูรณาการเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่บูรณาการเนี่ย เป้าหมายก็ดีหรือประสิทธิภาพประสิทธิผลก็ดีมันค่อนข้างที่จะ ไม่เต็มร้อยนะครับแล้วอาจจะเกิดการผิดพลาดด้วยนะครับเพราะงั้นการบูรณาการเนี่ยกรมฝนหลวงนี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องบูรณาการกับทรัพยากรน้ำนะครับสทนช.อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแหล่งความต้องการในสภาพน้ำที่เป็นอยู่ตรงไหนต้องการน้อยต้องการเยอะความแห้งแล้ง ภูมิภาคไหนตรงไหนนะครับก็ต้องเอาข้อมูลมา
อืม
เพื่อจะให้มันเกิดความ ไม่เสียหายด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรบางทีมะม่วงกำลังออกดอก
กำลังออกดอก
พอทำผลนี้ร่วงหมด
<laughs> อันนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้เป็นต้นดอดร้อนครับ
นะคะ
เรื่องหอมเรื่องหอมแดงหอมอะไร ก็ต้อง
อืม
ไปถามเขาก่อนว่าเขาต้องการ ฝนไหมอะไร
อืม ค่ะแต่ค่ะ
เพราะงั้นการบูรณาการเนี่ยในส่วนในภาครัฐนี้ ผมรับรองได้ว่า 100% ของฝนหลวง
อืม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าประชาชนต้องการที่จะขอฝนหลวงไปจะต้องขอไปทางช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
หลายช่องทางเลยครับหนึ่งกรมฝนหลวงก็ขอได้แล้วก็ตามศูนย์ปฏิบัติการต่างๆก็ขอได้นะครับ หรือเกษตรจังหวัด
ค่ะ
เกษตรอำเภอนะครับ
ค่ะ
เกษตรตำบลได้หมดนะครับ
อืม
แล้วก็ กับ ยกตัวอย่าง ใน กับสสในพื้นที่ก็ได้ครับเพราะท่านสสแต่ละท่านเขาก็เข้าใจ
อืม
ในช่องทางอยู่แล้วนะครับพี่น้องประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนก็ไปหาสส
ค่ะ อืม
ขอฝนหลวงได้ครับ
ค่ะ
ครับผมว่าช่องทางและเว็บไซต์ ในโลกโซเชียลต่างๆที่กรมฝนหลวงเว็บไซต์ของกรมหลวงก็ขอได้หลายๆช่องทางครับ
ค่ะแต่ส่วนจะสำเร็จไม่สำเร็จยังไงเหมือนที่ท่านอธิบดี
ใช่ครับ
ท่านรองได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่าง
ใช่ครับ ปัจจัยครับปัจจัยของความชื้นปัจจัยของเมฆปัจจัยของลม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านรองค่ะสุดท้ายอยากให้ท่านได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าในช่วงหน้าแล้งนี้เนี่ยนะคะกรมฝนหลวงได้เตรียมความพร้อมหรือสร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ในส่วนของกรมฝนหลวงต้อง กราบเรียนพี่น้องประชาชนเกษตรกร ทั้งประเทศนะครับ ว่ากรมฝนหลวงเนี่ยติดตามสถานการณ์ให้ความสำคัญเกาะติด ตลอดเวลาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งของพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดให้พี่น้องเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับ ส่วนปัจจัยการทำฝนเรื่องสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆก็ดีก็ถือว่าเราก็เฝ้าเกาะติดนั่นเป็นเรื่องที่ปัจจัยภายนอกที่เราเกาะติดเราติดตามและจะ
ค่ะ
ทำให้พี่น้องเนี่ยเกิดผลได้นะครับแล้วก็โดยเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องบินบุคลากรต่างๆเรามีความพร้อมตลอดเวลานะครับเพราะในส่วนที่มันเป็นปัจจัยภายในผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนเลยว่า 100% นะครับ
อืม
แต่ปัจจัยภายนอกที่เราต้องติดตามอันนี้เราไม่เคย ให้ปัจจัยเหล่านี้มันห่างหายไปโดยที่เราไม่ทำอะไรให้ผมยืนยันได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องรู้ข้อมูลกันทั้งตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะงั้นให้พี่น้องสบายใจได้ว่า
ค่ะ
กรมฝนหลวงเนี่ยอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดไป
ค่ะก็ทำปฏิบัติการอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ก็อย่างที่ท่านพยายามจะอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจว่าสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันก็มีปัจจัยภายนอกที่เป็นตัวกำหนดด้วยแต่ว่าทั้งทางกรมเองและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทุกคนก็เต็มที่
ครับ ครับ
โดยเฉพาะกับแล้งนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมนะคะรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรรักษาราชการแทนอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรขอบพระคุณนะคะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วของเคลียร์คัดชัดเจนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าพร้อมกับท่านรองลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ